วันนี้เราจะพามาชมไร่แอปเปิลนะครับนะ ครับ ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพา มาชมไร่แอปเปิลเนาะครับเนาะ ไร่แอปเปิลเขาปลูกกันเป็นไร่ครับหลายครับช่วงนี้มันกำลังออกลูกลูกก็จะใหญ่แล้วล่ะครับลูกใหญ่ลูกนั่นแล้วล่ะ กำลังจะบางอันก็เขาก็ เพิ่นก็เก็บขายแล้วล่ะครับ บาง ต้นมันก็เก็บขายแล้วก็ปลูกไว้หลายไร่เป็นไร่ ไผสิบ่เคยเห็นลูกแอปเปิลเนาะครับเนาะ เราก็จะพามาเบิ่ง ลูกแอปเปิล สีแดงๆนี่นี่ครับนี่ จะปลูกกันตลอดเป็นแถวเป็นแถวเป็นร่องครับ จงร่องกลางไว้ นี่ครับ นี่เป็นลูกที่มันกำลังบ่ทันได้แก่ปานใดบอกง่ายคือบ่ทันได้แก่บ่ทันได้สุก ดี ครับมันจะปลูกยาวเป็นลูกยาวพู้นล่ะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งไปเรื่อยๆครับเนาะ นี่ครับหน่วยมัน แอปเปิล ปลูกขาย ด้วยกันล่ะครับเดี๋ยวมาอีกร่องหนึ่งครับผม นี่ครับมันจะเป็นลูกลักษณะนี้นี่คือลูกแอปเปิลนะครับนะ ลูกแอปเปิล ครับผม มันก็จะยาวไปพู้นแหละครับช่วงนี้มันกำลังออกลูกแต่ว่าบ่ทันได้ ผลมันก็บ่ทันได้แก่ปานใด พาย่างไปเรื่อยๆนี่นะครับเนาะ นี่เขาจะเป็นคลองเขาจะเป็นคลองน้ำ เป็นคลองน้ำนะครับนะ ด้านหลัง ด้านนี้จะเป็นคลองน้ำอันนี้จะเป็น ลูกแอปเปิลแต่มันจะเป็นลูกแอปเปิล คนละพันธุ์กันหรือเปล่า อันนี้หน่วย ลูกมันจะออกขาวๆครับผม หรือว่ามันทันได้ อันอาจจะทันได้ สุกคักก็ได้มันเลยเป็นสีขาวๆ นี่ครับพันธุ์นี้จะลูกนี้เป็นช่วงนี้เป็นลูกขาวๆนะครับเนาะ นี่ครับ แต่ละงามันจะ นี่ เยอะบ่เยอะก็ลอง เบิ่งเอาครับเป็นแถวยาวเลยครับ นี่ แอปเปิล ดูไปเรื่อยๆ นี่ครับ แถว แถวเป็นเรียงยาว นี่ส่วนนี้คือว่ามันสุกแล้วครับหน่วยมันสุกแล้ว มันก็แก่ได้แล้วพร้อมที่จะขายแล้วมั้งผมว่า ก็เจ้าเก็บไว้ ว่า คือหน่วยพร้อมที่จะขายก็บอกบ่ได้ นี่ครับเต็มเพิ่นเก็บ อันนี้ นี่ครับ นี่เป็นหน่วยมันสิพร้อมที่จะแก่ได้แล้วมั้งมา หน่วยพร้อมที่จะขายแล้ว เดี๋ยวขายครับขายเองครับ ขายบ่หวาดบ่ไหว แต่ก็ถังซุมนี้ก็เป็นหน่วย ที่มันบ่สมบูรณ์เขาเจ้าจะปิดออกมา ครับผม หน่วยที่มันบ่สมบูรณ์ปานใด